สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำจะพามาดูศาลเจ้าที่เจ้าทางนะครับ อยู่ที่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ บนไว้ได้ดังสมดังปรารถนานะครับวันนี้คนที่เขาถูกหวย สามล้านสี่ล้านให้เลขตรงๆเลยครับ แปดศูนย์ห้านะครับ ถูกหวยวันนี้เขาก็มาแก้บน ไม่ว่าจะมีดนตรี นี่แล้วก็จะมีหนังตะลุง หนังตะลุงดนตรีนะครับนี่ นะครับเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ตอนที่เขาถูกสามล้าน เขาก็ตอนแรกมันเป็นต้นนี้ก็เป็นหนองน้ำตอนนี้เขาก็ถมหนองน้ำเสร็จแล้วตอนนี้ก็ ถมให้เต็มแล้วตรงนั้นถูกสามล้านตอนนี้เขาก็มาถูกอีก เกือบเกือบสี่ล้านห้าล้านนะครับตอนนี้เขามาแก้บนอีกทีหนึ่ง เขาก็จะลาดปูนเสร็จแล้วนะครับ ลาดปูนแต่นี่ก็ขึ้นอยู่ว่าดวงใครดวงมัน สายมูนะครับแต่ทีนี้อำเภออู่ทอง ใครอยู่ใกล้ๆอยากจะมาบนบานศาลกล่าวนะครับได้สมความปรารถนา นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อตั้งแต่ละคนต่างกัน ต่างเหตุต่างผล เขามีดนตรีมาแก้บน แล้วก็มี ดนตรีมาแก้บนก็มีหนังตะลุงเล่นหนังตะลุงเนี่ย นะครับเนี่ยหนังตะลุงแก้บน นะครับสายมูสายที่เขาเรียกวัดดวง สายดวงต่างๆเลยครับนี่เชิญเชิญมาหมู่บ้านดำหัวนะครับ นี่ดำหัว หมู่บ้านดำหัว ตำบลดอนคานะครับนี่ นะครับมากัน มาสนุกสนานกัน แล้วก็มาดูดวงใครจะแน่นอน สายมูสายดังมาช่วยเป็นกำลังใจ อันนั้นครับและแต่ดวงใคร แต่เจ้าที่เจ้าทางนี้ท่านใจดีนะครับ ช่วยเหลือคนยากจนนะครับ เจ้ามือก็จะเพ่นไปหลายเจ้าแล้วครับ แต่ลุงดำไม่อยากให้ ให้เชื่อมากและแต่ดวงใครดวงมันนะครับเดี๋ยวลุงดำไปหาว่าลุงดำโกหก นะครับใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นะครับหมู่บ้านตำหัวตำบลดอนคา มาดูครับสายมูครับ สายมูเขาเรียกว่าใครชอบด้านนี้ก็ลองดู ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกนะครับ ลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ศาลเจ้าต่างๆนะครับนี่ คนเขามา คนเข้ามาบนบานแล้วเขาก็จะมาแก้บน นะครับเป็นเศรษฐีในพริบตา นะครับ นี่ลองดูแม่ค้าก็ลองดู สายมูนะมาแก้บน นะครับ ลุงดำก็จะมาขอพรจากท่านด้วย ให้ท่านให้ลุงดำดวงดีๆเฮงๆของเขาบ้าง นะครับนี่
ไลฟ์สดวิดีโอ
ดวงดีเฮงๆนะครับนี่ ไอ้นี่ก็จะมาแก้บนไม่ว่าจะเป็นดนตรี ให้ถูกปังๆหลายงวดแล้วครับนี่ และจะบุญบันดาล บุญเก่าที่สร้างมานะครับนี่ นี่บุญเก่าที่สร้างมามาเลยครับ นี่ บุญเก่าที่สร้างมา แล้วแต่บุญใครบุญมันนะครับเรื่องนี้ เขาเรียกว่าลุงดำพูดไปเดี๋ยวเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ถ้าบุญใครมี แต่ชาติที่แล้วหรือนั่นก็มานะขอปู่เจ้าเขา ขอท่านปู่นะครับ ท่านก็จะช่วยเราเอง ส่งดวงทำแต่กรรมดีก็จะได้ดีตามที่เราบอก นะครับ เขาเรียกบุญกรรม ทำแต่กรรมดีเดี๋ยวปู่เจ้าก็จะนั่นอยู่ ช่วยท่านให้สมความปรารถนาดังที่ประสงค์ดังใจไว้ นะครับคิดที่สิ่งดีๆทำสิ่งที่ดีนะครับ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็ตอบแทนท่าน นะครับ สิ่งดีๆก็ตอบแทนท่าน เพราะทุกอย่างแล้วก็ ทุกอย่างเริ่มมา ทุกคนก็เขาให้หลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะเลยครับ เขาก็จะเลี้ยงอาหารฟรีเขาเรียกทำบุญฟรี ทำบุญทำทานตามความเชื่อนะก็จะมีโต๊ะจีนเลี้ยงอาหารที่ตั้งไว้ เดี๋ยวก็อาหารก็ออกมานะครับเลี้ยงฟรี นะครับ แต่ก่อนที่ลุงดำยืนอยู่ตรงนี้นะ ลุงดำอยู่ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ่อน้ำใหญ่ นะครับตอนนี้ก็ คนที่ก็ถูกหวยงวดที่แล้วนะ ตามร้านเขาก็มาบนไว้ตรงที่วันนี้เขาถูกสมสมความปรารถนานะครับ ลองดูครับนี่ นะครับหมู่บ้านดำหัว อู่ทอง สายที่เราต้องการว่า นะครับตอนนี้ไม่เชื่อหรือไม่นั่นก็ลองดูนะครับ นะครับ ลองดู สมความปรารถนาปังๆครับรวยๆปังๆครับ รวยๆปังๆขอให้รวยๆปังๆนะครับนี่มาเลยครับ สวัสดีครับจากลุงดำครับสวัสดีครับสาธุ สาธุโอมรวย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 ครับ สวัสดีครับจากลุงดำ คนไหนได้ดูคลิปนี้ขอให้รวยๆเป็นล้านทุกคนนะครับ สาธุนะครับขอให้รวยๆปังๆสวัสดีครับ